โอเคยังไงนะครับ
เรม่าเอารถอะไรครับ รถกอล์ฟไหม ไปด้วยนะแม่ไปด้วยนะ ไปด้วย แม่ด้วยนะ
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
แม่ไปด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาสิ
อุ้ยระวังนะจับด้วยนะ
ไข่อะตกนะ
จับนะบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่นะครับนครราชสีมานะครับมีสวนสัตว์ที่ต้องบอกว่าถ้ามีครอบครัวต้องพาลูกมาพาภรรยามาพามาเลยครับเพราะว่ามีรถกอล์ฟให้ขับด้วย
เออ
เนี่ยดูดิ โอเคยังไงนะครับ
เรม่าเอารถอะไรครับ รถกอล์ฟไหม อ๋อเรม่าบอกเอารถกอล์ฟ ที่ป้าป่าเอารถมารับแล้วนะคะนี่ไปไหนกันเนี่ยไปด้วยนะแม่ไปด้วยนะ ไปด้วย แม่ด้วยนะ
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
แม่ไปด้วยนะอุ้ยเอาสิ
อุ้ยระวังนะจับด้วยนะ
ไข่อะตกนะ
จับนะ จะบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่นะครับ
เออ
นครราชสีมานะครับมีสวนสัตว์ที่ต้องบอกว่าถ้ามีครอบครัวต้องพาลูกมาพาภรรยามาพามาเลยครับเพราะว่ามีรถกอล์ฟให้ขับด้วย เนี่ยดูดิ แล้วก็แบบใกล้ชิดกับสัตว์ด้วย นี่เช่ามา2 ชั่วโมง500 บาทเอง
ใช่
ใช่
อุ้ยดีจัง
แล้วก็ที่นี่ดูดิดูสนามหญ้าดิหูสวย
โอ้สวย
เฮ้ยไม่รู้ด้วยว่ามีอย่างนี้นะเนี่ยดูดิ
นั่นดีโคตรดีอ่ะเป็นการใช้วันเกิดที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
แล้วเนี่ย
แล้วดีจัง โอ้มาแล้วนะคะ เราจอดรถเรียบร้อย
ไปดูไหน
คือมันมีเยอะมากอ่ะก็เดินดูไปก่อนละกันว่ามีตัวอะไรบ้างอุ้ยเต่าตัวใหญ่มากเลยมาก
อุ้ย เห็นไหม
เลยมากนี่ของจริงนะไม่ได้หินนะลูก เหมือนหินเลย
นี่อะไรนี่อะไรเรื่องอะไร
อุ้ย
เห็นไหมเต่าเต่าใหญ่หน้าใหญ่
เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เต่าใหญ่
พี่เป๊กเนี่ยไม่เคยเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้
อ่ะเรม่าเรียกดิเต่าใหญ่
อุ้ย
เต่า
ตัวใหญ่อ่ะ
นี่อะไร
ใหญ่ไหม
นี่อะไร เต่า เต่า อึ้งอยู่
อึ้ง
ไม่เคยเจอขนาดนี้ป่ะโป๊ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
อึ้งไปเลย มันคือตัวเงินตัวทองเหรอพี่ พี่เป๊กบอกว่าหาดูได้ที่คลองหลังบ้าน
อึ้งอึ้งอึ้งอยู่ตัวอะไรวะ พ่อแม่ไม่เคยสอนตัวอะไรวะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย
เลยมาดูดิเห็นไหมลูก
ใช่นะเรียกว่างู
งู
งู ใหญ่ไหม งูใหญ่ งู
โอ้ยเก่งมาก
เออ ไปดูลิงกันแบบตัวตัว
อืม
เขาให้เข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยมาไปดูกัน
มาแบบบ้าจับมือ
อุ้ย
จุงจุง
ในนามพระเยซูขอให้ฝนหยุดตกเอเมน
อ๋อได้เพราะมันอยู่ข้างตรงกลางแนท น้ำตก
เป็นไง
นี่นะคะจะบอกว่าที่นี่คือสวนสัตว์คือสวนสัตว์จริงๆอ่ะคือสวนของสัตว์อ่ะไม่ใช่สวนของคนเพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ย คือ ดูลิงดิ คือ มันอยู่ตรงกลางอ่ะ ปกติเราจะเห็นแบบมีรั้วกั้นใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่มี คือเขาจะทำส่วนมากเขาจะทำแบบเป็นบ่อตรงกลางแต่ตรงกลางล้อมรอบไปด้วยน้ำสัตว์ก็จะออกมาไม่ได้ สุดยอดมากไป
สุดยอด ลิงหลับแล้วลิงหลบฝน ลิง
เห็นไหมเห็นลิงไหมครับ
เรม่าเห็นลิงไหมลูก เห็นลิงไหมครับ
เห็นลิงไหมนี่นี่นี่ลิงอยู่นี่
นี่เห็นเปล่าลิงนั่งกินขนมอยู่
นั่นลิง ลิง
ลิงครับ
ลิงครับ
ลิงครับสนใจเรม่าหน่อย
มานี่มาฝั่งนี้ โหคือจะบอกว่าที่นี่ใหญ่มาก ขับรถมานี่เกือบ น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะนี่ยังไม่หมดนะเนี่ย ใหญ่มากจริงๆนะถ้าใครมีลูกควรจะพามาที่นี่เลยสวนสั่ตว์นครราชสีมานะครับ
ใช ที่สุดเนาะ
ที่สุดแล้ว คือต้องบอกว่าเนี่ยดูดิดูถนนดิ
อุ้ย
ดูถนนที่ทางก็ดีต้นไม้ก็ตัด
ถนนคือดีมาก ต้นไม้เยอะมาก
แล้วก็แบบว่าคือรีโนเวทตลอดเนี่ย โอเคอ่ะ
ใหม่อ่ะเปิดมา25 ปีแล้วนะพี่เป๊ก
เอาปิดโอเคปิด
แต่คือดูใหม่มาก
ฮะ
อ่ะกิน
โอ้ดูดิ
อุ้ยไดโนเสาร์เลยมาก
<laughs> น่านี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรแม่สาวปะ
อุ้ยเสาเต็มเลย อุ้ยดูดิเลยมากสวยลายสวยมาก อุ้ยเลยมาดูดิ
ดาว
อะไรนะ
เสือ
เสือดาวอุ้ยเก่
นี่มาแล้วมาแล้ว
เสือดาว
มาแล้วนี่แหละ
สุดยอด
เขาเรียกว่า อะไรนะ ผลประโยชน์ของการพาลูกมาสวนสัตว์คือ
ใช่
จะให้ลูกเนี่ย รู้จักว่าสัตว์เรียกว่าอะไร
นี่
มานี่
รู้คำศัพท์ทุกคำนะคะตอนนี้ฝนเริ่มหยุดและแดดออกแล้วเอเม
เดี๋ยวล้มมานี่ป๊าป๊าโยน
น มา มัวแต่อึ้งอยู่ ลงไปว่ายน้ำกับฮิปโปไหม โอ้มาดูดิ
นี่เรียกว่าอะไร นี่เรียกว่าไหน
โอ้สวัสดีครับ
ฮิปโปฮิปโป ขึ้น
อ๋อ
เรียกอะไรฮิปโป
สวัสดีครับชื่อเรม่าครับพี่ฮิปโป
นี่ครับ เรียกดิฮิปโป
ตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่ปลาอันนี้ปลาใช่ปลา
พี่เป๊กปลาเขามากินอะไรที่ฮิปโปอ่ะ
อยู่ปลาแต่เนี่ยฮิปโป
ปลาเขามาหอมแก้มฮิปโปด้วย
เรียกดิฮิปโป
อุ้ยมา
ขึ้นเลยวะ
ตัวใหญ่ไหม เข้าใจเลยมาไหม
ขึ้นเลยอ่ะ
หาเลยมา
เลยมาบอกว่า
สนใจที่สุด
นุนครับดูสนใจนุนมากกว่า
อืม
รถขุด
นี่เอาขุดให้ดูหน่อยขุดให้ดูหน่อยขุดให้เรม่าดูหน่อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะขุดให้เรม่าดูหน่อยครับ เรม่าบอกว่าต้องขอบคุณป้าป่าที่พามาดูรถขุดในวันเกิดนะนี่คือสิ่งที่เรม่าต้องการมากที่สุด แตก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  อุ้ยเรม่าดูดิตัวใหญ่มาก ดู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 
กิน
อ่ะ
อีก
เอาชิ้นใหม่
อะไรวะ
เขาชอบชิ้นใหม่นะ
อ่ะ
นี่นะคะ เราก็ขับรถเที่ยวชมมาจนรอบสวนสัตว์แล้วนะคะ ต้องบอกว่าใหญ่มากนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเลยนะคะ ในการชมขับรถกอล์ฟนะคะ ถ้าเดินน่าจะขาลากนะพี่เป๊กเนาะสนุกมากเลยนะคะ กับที่นี่นะ ใช่ขับรถกอล์ฟเนาะเดี๋ยวเราจะได้กลับมาอีกแน่นอน เพราะว่าชอบที่นี่มากนะคะ ยกให้เป็น1 ใน 5 อันดับที่สวนสัตว์ที่ชอบที่สุดเนาะ1 ใน 2เลยอะ <laughs> 1 ใน 2เลย สุดยอดสวยมาก เลยมาก bye bye กล้องก่อนเร็ว
อ่ะลาลาลา
ลากล้องก่อน bye bye
บ๊ายบายโอเค
โอเค bye กล้องก่อนเร็ว
ไม่ใช่แบบลาลาวันนี้เราไปก่อนนะคะอะไรเงี้ย
นี่วันนี้เราไปกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ bye bye เรม่า bye bye ก่อนเร็วลูก เรม่ามองกล้องก่อนเร็วหนึ่งมองกล้องก่อน
มองทางนี้กัน
เราลาไปก่อนนะคะวันนี้อันนี้เรม่าดูทำนะเอ๊ะเรม่าลาไปก่อนนะคะ
พี่มองว่าป่ามองว่าป่ามองว่าป่า
bye bye ครับแล้วพบกันใหม่ค่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 ไม่
นี่
ให้แม่ขับเหรอ แม่ขับเป็นเหรอ เป็น ใช่เหรอลูกนี่นะคะ เป็นวันที่พี่เป็กพามาเที่ยววันเกิดนะคะในกับเรม่าเกิดพร้อมกัน พี่เป็กพาขับรถมา4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อได้มาสวนสัตว์โคราชต้องบอกว่าสวยมากนะคะในรู้สึกว่าแบบเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเลยอะ happy มากชอบมาก มีความสุขมากเลย เออแนเชื่อว่าเรม่าก็มีความสุขมาก พี่เป็กทางนั้นเรายังได้ไปปะ
ไปมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องคืนรถแล้วอ่ะลาก่อนหนีลา
เรา เดี๋ยวเราต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้พบกันใหม่ในเร็ววันนี้ <laughs> แล้วพบกันใหม่นะคะนี่เรม่าหลับแล้ว สลบ สลบ